สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศศิใหญ่สว่าง จักษุแพทย์ และแพทย์ประจำบ้านต่อยอด สาขากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาผิดปกติ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายท่านคงจะเคยที่ประสบกับปัญหาในเรื่องของอาการตาแห้งเคืองตาแสบตาไม่สบายตากันมาบ้างแล้วถูกไหมคะ หลายครั้งพวกเราเลือกที่จะมองข้ามปัญหาเหล่านั้น เพราะคิดว่าไม่เป็นไรเป็นเรื่องเล็กน้อยเดี๋ยวน่าจะหายเอง แต่ทุกท่านทราบไหมคะว่าการที่เราเนี่ยปล่อยให้อาการตาแห้งทำลายผิวตาเราอย่างเรื้อรังเนี่ยส่งผลเสียกับผิวตาของเราอย่างไรได้บ้าง ในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับอาการตาแห้งโดยเฉพาะที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงของภาวะตาแห้งที่สูงกว่าคนปกติ โดยในการไลฟ์วันนี้จะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ โดยในช่วงแรกจะเป็นการเล่าให้ฟังสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องอาการตาแห้ง และในช่วงที่ 2 ค่ะจะเป็นการถามตอบคำถาม ซึ่งคำถามก็จะมาจากทุกท่านที่ถามเข้ามานะคะ โดยได้รับเกียรติจากคุณพยาบาลวันอนงสิริอาคเน หาพยาบาลประจำศูนย์พาร์กินสันของเรานี่เองค่ะ ในการที่จะมาช่วยคัดเลือกคำถาม แล้วก็ส่งคำถามขึ้นมาพูดคุยกันนะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่ทุกท่านรับชมอยู่เนี่ยท่านใดมีคำถามข้อสงสัยหรือว่าเรื่องอยากแบ่งปันอยากพูดคุยเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ และจะเป็นการกรุณาอย่างที่สุดเลยค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าการไลฟ์ในครั้งนี้น่าสนใจและจะแชร์ไปยัง Facebook ส่วนตัวหรือในกลุ่มที่ท่านอยู่ เพื่อให้เพื่อนของท่านสามารถรับชมสดไปพร้อมกับเราได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะแนะนำให้รู้จักโครงสร้างของตาแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะพามารู้จักกับเรื่องของอาการตาแห้ง แล้วก็การรักษาโรคตาแห้งในผู้ป่วยพาร์กินสันนั่นเองค่ะ จากภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีทั้ง ด้านขวาและก็ด้านซ้ายนะคะ ภาพด้านขวาเนี่ยจะเป็นภาพที่ให้เห็นทั้งด้านหน้าของลูกตาค่ะ ส่วนด้านบนกับด้านล่างเนี่ยก็คือส่วนของเปลือกตานะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของเยื่อบุตาขาว แล้วก็ถัดเข้ามาอีกจะเป็นส่วนของกระจกตา ซึ่งมีความใสที่ทำให้เรามองเห็นส่วนประกอบต่างๆ ภายในลูกตาได้นะคะ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยอันนี้จะเป็นภาพตัดขวางของลูกตา ซึ่งในวันนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดไปในถึงจุดนั้นค่ะ มาพูดในเรื่องของ อาการตาแห้งนะคะ ก็ในเรื่องของอาการตาแห้งเนี่ยจะประกอบด้วยส่วนหลัก2ส่วน ก็คือส่วนแรกเนี่ยเกิดจากการสร้างน้ำตาได้น้อย แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเกิดจากการที่น้ำตาระเหยเร็ว นะคะ ซึ่งมาดูของสาเหตุแรกกันก่อนสำหรับเรื่องการสร้างน้ำตาได้น้อยเนี่ยก็เกิดได้จากอะไรได้บ้าง ก็เกิดได้จากตั้งแต่โรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้การสร้างน้ำลดลงนะคะ หรือว่าการรับประทานยาบางชนิดที่ทำให้การสร้างน้ำตาได้ลดลงค่ะ หรือว่าเรามีความรู้สึกที่กระจกตาลดลง มีการกระพริบตาที่ลดลง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้การกระตุ้นการสร้างน้ำตาลดลงค่ะถัดมาเนี่ยเป็นส่วนของน้ำตาที่ระเหยได้เร็วนะคะ การที่น้ำตาระเหยเร็วเนี่ยสาเหตุหลักอันดับหนึ่งเลยเกิดมาจากต่อมไขมันที่เปลือกตาเนี่ยมีการอุดตันหรือผิดปกตินะคะทำให้ชั้นไขมันเนี่ยไม่สามารถมาเคลือบชั้นน้ำตาได้ทำให้น้ำตาระเหยเร็วกว่าปกตินะคะ หรือว่าตัวเราเนี่ยอาจจะมีภาวะมีภูมิแพ้ขึ้นตา หรือว่ามีเปลือกตาอักเสบทำให้ผิว ชั้นผิวของบริเวณที่จะหลั่งไขมันผิดปกติทำให้การเคลือบของชั้นน้ำตาไม่ดีน้ำตาจึงระเหยเร็วนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นการผสมผสานของทั้งสองสาเหตุทั้งการสร้างได้น้อยและการระเหยเร็ว ซึ่งจะทำให้เกิดอาการตาแห้งในที่สุดค่ะสำหรับในผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยมีงานวิจัยยืนยันพบว่ามีการกระพริบตาที่ลดลงชัดเจนนะคะ รวมถึงอาจจะมีภาวะความรู้สึกที่กระจกตาลดลงด้วย ซึ่งสองภาวะนี้จะทำให้การกระตุ้นการสร้างน้ำตาลดลงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยที่ได้ตรวจในคนไข้พาร์กินสันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็พบว่า เกือบทั้งหมดเลยมักมีอาการของภาวะของต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันร่วมด้วยเกือบ 100% เลยหรือที่เรียกว่าโรค MGD นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นำไปสู่ภาวะตาแห้งในผู้ป่วยพาร์กินสันนั่นเองค่ะ ในภาพนี้เนี่ยจะพามาให้ดูเรื่องของต่อมไขมันเปลือกตาที่อุดตันนะคะ หรือว่าโรค MGD ซึ่งพบได้บ่อยในคนไข้พาร์กินสัน ภาพด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นภาพให้เห็นทางด้านข้าง แล้วก็มองเห็นทะลุเปลือกตา เราก็จะเห็นของลักษณะของต่อมไขมันที่อยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ โดยปกติไขมันเนี่ยจะสร้างออกมาแล้วก็หลั่งมาเคลือบชั้นน้ำตาค่ะทำให้น้ำตาเราเนี่ยระเหยช้ากว่า 10 วินาทีนะคะสำหรับในคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องต่อมไขมันอุดตันเนี่ยก็จะเห็นลักษณะแบบรูปทางด้านนี้ก็คือจะเห็นเป็นลักษณะก้อนไขมันที่อุดตันอยู่ที่ขอบตานะคะทำให้ชั้นไขมันเนี่ยไม่สามารถมาเคลือบชั้นน้ำตาได้ทำให้น้ำตาระเหยเร็วกว่าคนปกตินั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเราก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าตามทฤษฎีเนี่ยคนไข้พาร์กินสันอาจจะมีอาการตาแห้งหรือเปล่านะคะทีนี้ตาแห้งเนี่ยมันมีอาการยังไงนะคะก็ต้องบอกเลยว่าอาการในโรคตาแห้งเนี่ยเป็นได้หลากหลายเลยตั้งแต่อาจจะมีอาการแสบตาเคืองตารู้สึกมีทรายในตาตามัวเป็นๆหายๆตาล้าหรือว่าสู้แสงไม่ได้นะคะไปจนถึงการที่ไม่มีอาการนั่นเองค่ะโดยจะต้องวินิจฉัยผ่านการตรวจตาถึงจะเห็นว่ามีภาวะตาแห้งหรือเปล่านะคะสำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากจะสกรีนในเรื่องของอาการตาแห้งในเบื้องต้นก่อนเนี่ยก็แนะนำให้ท่านโหลด แอปพลิเคชันโดยชมรมของโรคกระจกตานะคะ โดย search คำว่าตาแห้งหรือไม่ใน App Store หรือ Google Play ก็ได้ ก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาให้ท่านทดสอบเบื้องต้นนะคะ ว่ามีภาวะเสี่ยงของอาการตาแห้งมากน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ ถัดมาถึงจุดนี้ค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีอาการตาแห้งแน่เลย แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับชีวิตเรามากนัก เราจะไม่รักษาได้ไหมนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเราเนี่ยมีอาการตาแห้งแล้วควรที่จะได้รับการรักษาแน่นอนค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าตาแห้งเนี่ยจะเพิ่มแรงเสียดสีของผิวตานะคะ ทำให้เกิดการทำลายชั้นผิวตา <coughs> ไปเรื่อยๆนะคะ โดยการทำลายเนี่ยมีอะไรได้บ้าง ก็นำภาพมาให้ดูทางด้านขวา ก็มีตั้งแต่การที่ผิวกระจกตาเป็นจุด หรือที่เรียกว่า punctate epithelial erosion <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยอาจจะมีเยื่อบุตาอักเสบชนิด SLK ได้นะคะ หรือว่ามีมูกเกาะที่กระจกตาได้นะคะ ที่เรียกว่า เดี๋ยวนะคะ มูกเกาะที่กระจกตาที่เรียกว่า filamentary keratitis ได้นะคะ หรือว่ามีลักษณะเยื่อบุตาขาวด้านล่างเนี่ยเป็นลอน ที่เห็นขึ้นมา ซึ่งเรียกว่า lid cough นะคะ หรือว่าผิวขอบตาเนี่ยมีการกลายสภาพ หรือว่าที่เรียกว่า lid wiper epitheliopathy นั่นเองค่ะ มาถึงจุดนี้ทุกคนก็คงอยากที่จะดูแลรักษาเรื่องอาการตาแห้งใช่ไหมคะ ก็เลย แบ่งการรักษาให้เข้าใจง่ายสำหรับประชาชนทั่วไปได้เป็น 4 หัวข้อหลักนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยเป็นการปรับสภาพแวดล้อมค่ะ แล้วก็อันที่2เป็นการปรับอาหารช่วยเรื่องตาแห้งนะคะ อันที่3การใช้น้ำตาเทียม แล้วก็อันที่4ก็คือการประคบเปลือกตานั่นเองค่ะ สำหรับการปรับสภาพแวดล้อมนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะต้องปรับสภาพแวดล้อมในห้องเราเนี่ยให้ มีความชื้นที่เหมาะสม อาจจะมีการตั้งแก้วน้ำแจกันดอกไม้หรือว่าน้ำตก เพื่อให้ความชื้นในห้องเหมาะสมนะคะ อย่างที่2เลยเนี่ยก็คือจะมีการตั้งจอมอนิเตอร์ให้ต่ำกว่าระดับสายตา เพื่อให้ชั้นน้ำตาเนี่ยมาเคลือบผิวตาได้ดีตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็แนะนำให้ใช้สูตร 20-20 ในการพักสายตา ก็คือทุกครั้งที่มองใกล้ 20 นาทีเนี่ยให้มองไปที่ไกล 20 วินาทีค่ะ ถัดไปนะคะเป็นการปรับอาหาร เพราะว่าอาหารที่อาจจะมีส่วนช่วยในเรื่องของอาการตาแห้งได้เนี่ยก็คืออาหารที่มีส่วนประกอบของโอเมก้า 3 สูงนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แก่ปลาทะเลน้ำลึก ผักใบเขียว หรือว่าน้ำมันบางชนิด เช่นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันดอกคำฝอยนะคะ หรือว่าถั่วจำพวกวอลนัท แฟลกซีด เมล็ดสนนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะเป็นเรื่องของน้ำตาเทียมค่ะซึ่งน้ำตาเทียมเนี่ยที่จริงแล้วมีหลากหลายมากในท้องตลาดแล้วก็มีหลักการเลือกใช้ที่ หลากหลายมากนะคะแต่ถ้าสำหรับ คนไข้ที่ดูอยู่ทางบ้านและอยากเลือกใช้น้ำตาเทียมเองอาการไม่มากเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นจากการเลือกใช้ตัวที่เราสนใจหรือชอบหรือคิดว่าพกพาสะดวกอยากหยอดก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราหยอดไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นหรือว่าไม่ตอบสนองเนี่ยอันนี้ก็อาจจะพิจารณาตอนหลักเลยก็คือ 1 การประคบให้ไขมันที่ตันเริ่มละลายนะคะข้อ 2 ก็คือการรีดให้ไขมันที่เริ่มละลายแล้วเนี่ยมันออกมาตามแนวต่อมนะคะแล้วก็ข้อ 3 ก็คือการเช็ดสครับส่วนที่เรารีดออกมาเนี่ยให้มันออกไปนะคะทั้งบนและล่างก็จะประกอบด้วยขั้นตอนการทำความสะอาด3ส่วนซึ่งต้องทำให้ครบทั้ง3ขั้นตอนนะคะถึงจะ ได้มีประสิทธิภาพโดยทำทั้งเช้าเย็นต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลา3เดือนและนอกจากอาการตาแห้งในผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะก็พบว่า ในโรคพาร์กินสันเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติทางตาอย่างอื่นได้ด้วยค่ะซึ่งเรายังไม่ได้ลงรายละเอียดในวันนี้นะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่รับชมอยู่และสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการวิจัยตรวจตาเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยพาร์กินสันแต่จะเป็นผู้ป่วยพาร์กินสันเป็นคนปกติหรือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคพาร์กินสันเช่นอาจจะเป็นญาติลำดับที่1ที่มีอาการนำของโรคพาร์กินสันไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับผิดปกตินะคะหรือว่าการได้กลิ่นผิดปกติค่ะมีภาวะท้องผูกหรือว่ามีภาวะซึมเศร้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้ามาเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อโรคพาร์กินสันได้ซึ่งท่านใดที่สนใจที่จะตรวจเข้าโครงการวิจัยนะคะเราก็จะตรวจประเมินทางด้านขวาที่เห็นอยู่ก็มีหลากหลายเลยว่าเราตรวจตั้งแต่อะไรบ้างจนสิ้นสุดการตรวจนะคะสำหรับท่านที่สนใจเนี่ยสามารถสมัครเข้าร่วมงานวิจัยได้3ช่องทางก็ช่องทางแรกก็คือการสแกน QR code ที่เห็นดังภาพแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะช่องทางที่2เนี่ยก็คือการโทรหาผู้ช่วยวิจัยตามเบอร์โทรที่เห็นด้านล่างแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะก็พิมพ์ในคอมเมนต์ด้านล่างไลฟ์ได้เลยว่าสนใจเข้าร่วมโครงการวิจัยตรวจตาค่ะและจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราได้รับชมความรู้ต่างๆนะคะจากคุณหมอมาแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตรวบรวมคำถามนะคะเราขออนุญาตใช้คำถามที่มีผู้ชมถามเข้ามามากก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันนะคะคุณหมอคนไข้ถามมาว่าอยากทราบว่าตัวเองมีอาการตาแห้งหรือไม่มีวิธีการดูเบื้องต้นยังไงคะ
ค่ะก็จะต้องบอกว่า อาการตาแห้งใช่ไหมคะ ถ้าทุกท่านที่ดูอยู่จนถึงตอนนี้เนี่ย ก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีอาการตาแห้งหรือเปล่า ถึงได้ยังดูอยู่จนถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ เราโชคดีมาก เพราะเรามีแอปพลิเคชันที่จะช่วยวินิจฉัยอาการตาแห้งในเบื้องต้นได้จากที่บ้านได้เลย
อืม อืม
โดยไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะคะ เพียงแค่ท่านเข้าไปใน App Store หรือ Google Play และ search คำว่าตาแห้งหรือไม่เป็นภาษาไทยนะคะ จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันสีฟ้าค่ะ
อ๋อ
ก็จะทำให้เรามีแบบทดสอบแล้วก็มี test เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะสรุปผลมาให้ว่าเรามีความเสี่ยงตาแห้งมากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาต่อไปได้
อ๋อ โอ้ดีมากๆเลยค่ะยังไงท่านผู้ชมลองไป
ค่ะ
search ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามที่2กันนะคะคำถามที่2นะคะมีท่านผู้ชมถามว่าเราจะมีวิธีการเลือกน้ำตาเทียมใช้เองยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ก็อย่างที่ได้บรรยายไปตอนต้นนะคะ สำหรับน้ำตาเทียมเนี่ย ถ้าเราจะเลือกนะคะ แนะนำเลือกตัวที่เราชอบที่สุด เพราะว่าการที่เราใช้ตัวที่เราชอบทั้งขนาดผลิตภัณฑ์เนี่ย ย่อมทำให้การใช้งานและความต่อเนื่องเราดีที่สุด
อืม อืม
แต่ถ้าท่านถามถึงว่า เอ๊ะ ควรเลือกตัวไหนที่คุ้มค่าที่สุด ประหยัดที่สุด หรือว่าลดปริมาณขยะลดโลกร้อน อย่างนี้ต้องแนะนำเป็นขวดราย1เดือนค่ะสำหรับถ้าเราไม่ได้มีอาการตาแห้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เลือกใช้ขวดราย1เดือนได้หยอดวันละ4เวลา
อืม
แต่ทุกท่านต้องไม่ได้เป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์รายเดือนค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้น้ำตาเทียมรายเดือนเนี่ยแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอาการดีขึ้น แปลว่าเรามาถูกทางแล้ว เราก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้แล้วเนี่ยมีอาการแสบตา เคืองตา หรือว่า เอ๊ะ มันรู้สึกไม่สบายแปลกๆเนี่ย ก็แสดงว่า เอ๊ะ เราอาจจะมีอาการตาแห้งซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือมีอย่างอื่น ก็จะแนะนำให้ปรึกษาจักษุแพทย์ต่อไปค่ะ
อืม อืมค่ะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาจักษุแพทย์ดีที่สุดนะคะคุณหมอ แล้วก็มีคำถามเข้ามาค่ะบอกว่าหลังจากเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยที่ดูสไลด์ดูวิดีโอไปแล้วเนี่ยอยากจะทราบวิธีการทำความสะอาดเปลือกตาอีกครั้งหนึ่งแบบชัดๆได้ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าภาวะต่อมไขมันเปลือกตาอุดตัน หรือว่าภาวะ MGD เนี่ย เป็นภาวะที่มีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นในผู้ป่วยกลุ่ม Parkinson ก็ตาม หรือว่าคนเอเชียอย่างพวกเราก็ตามนะคะ
อืม
เพราะว่าพบได้บ่อยมากค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ย จำง่ายๆหลักๆมี 3 ขั้นตอนค่ะ
3 นะคะ
โดยที่ขั้นตอนที่1 ก็คือการประคบเปลือกตาด้วยความร้อนนะคะ
1
ไม่ว่าจะเป็นใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ ใช้เจล หรือว่าใช้แว่นประคบอุ่น
อืม อ้อ
โดยให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ระหว่างช่วง 32 องศาถึง 40 องศา
อืม
เป็นเวลาอย่างน้อย 4 นาทีขึ้นไป ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะก็จะเป็นการรีดทำความรีดหมายถึงขั้นตอนแรกเราประคบและไขมันเริ่มละลายนะคะ
อืม สองนะคะ
พอหลังจากไขมันเริ่มละลายเนี่ย เราก็จะต้องรีดส่วนที่มันละลายให้ออกมาจากต่อมนะคะ โดยการฟิกซ์ที่หางตาด้วยมือนึง แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยอาจจะรีดลงมาค่ะ รีดด้านบนก็รีดลงด้านล่างก็รีดขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เรารีดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไขมันที่มันค้างๆอยู่ก็จะมากองอยู่ที่ขอบตาถูกต้องไหมคะก็จะเป็นขั้นตอนที่3ค่ะ
อืม อ๋อ
ก็คือเป็นการสครับทำความสะอาดส่วนของไขมันที่มันมากองอยู่ ก็อาจจะใช้นิ้วใช้คอตตอนบัดหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ยมาสครับบริเวณขอบตาทั้งบนและล่างบนและล่างทั้งสองข้างเลย
อืม
อันนี้ก็จะช่วยให้ครบทั้ง3ขั้นตอนเลย
อืม
ซึ่งถ้าทุกท่านทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะเห็นผลว่าต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติว่าทำแล้วทำเต็มที่ดีมากๆเลย ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำให้พบจักษุแพทย์เพื่อมีสเต็ป การรักษาต่อไปค่ะ
โอ้โฮชัดเจนมากเลยนะคะ แต่ถ้ามีใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ พอดีเลยค่ะ เป็นคำถามที่3นะคะ ผู้ป่วย Parkinson เนี่ยสงสัยว่านอกจากอาการตาแห้งคะคุณหมอ เรามีอาการอย่างอื่นไหมคะที่เราต้องระวังในคนไข้ Parkinson น่ะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบอยู่แล้วนะคะ โรค Parkinson เนี่ยเป็นโรคอาการของระบบประสาทนะคะ เพราะฉะนั้นมีอาการทางร่างกายแน่นอน โดยเฉพาะแม้กระทั่งที่ตาเนี่ยก็คงไม่ได้มีแค่อาการตาแห้งแน่นอน ใช่ไหมคะ ก็มีงานวิจัยจำนวนหนึ่งนะคะ พบว่าผู้ป่วย Parkinson เนี่ยอาจจะมีอาการทางตาร่วมด้วย เช่น มีภาวะเปลือกตาอักเสบที่สูงกว่าคนปกตินะคะ มีการกระพริบตาที่ลดลงค่ะ รวมถึงอาจจะพบว่ามีต้อกระจก
อ
ที่เพิ่มมากืขึ้นด้วยนะคะ
ม
รวมทั้งมีภาวะการเห็นสี และก็การเห็นคอนทราสต์ความเปรียบต่างที่ผิดปกติไปค่ะ
อืม
แล้วก็ชั้นบริเวณจอประสาทตาเนี่ย ชั้นความหนาบางของจอประสาทตาเนี่ย พบว่าอาจจะบางลงได้ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การวินิจฉัยโรคต้อหินซับซ้อนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อมีคำถามค่ะถามว่าถ้าไม่ใช่เป็นคนไข้ Parkinson ล่ะคะมีอาการตาแห้งได้ไหมแล้วหยอดน้ำตาเทียมได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาการตาแห้งมันไม่ได้มาคู่กับโรคใดๆโรคหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าการตาแห้งเนี่ยประกอบด้วย3องค์ประกอบ ก็คืออันแรกเนี่ยน้ำตาสร้างได้น้อยนะคะ อันที่2น้ำตาระเหยได้มาก และอันที่3 เป็นสาเหตุผสมผสาน
อ๋อ
ซึ่งการที่น้ำตาสร้างได้น้อยเนี่ยมีได้หลายสาเหตุเลย
อืม
ตั้งแต่เรากินยาภูมิแพ้ กินยาซึมเศร้า
อ๋อ
กินยานอนหลับ อันนี้ก็อาจจะทำให้น้ำตาสร้างได้น้อยได้นะคะ รวมถึงการที่บอกว่าน้ำตาระเหยได้มากเนี่ยก็คือการที่เราพบภาวะต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันหรือที่เรียกว่า MGD ซึ่งพบได้เพิ่มขึ้นในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ หรือว่าคนเอเชียอย่างพวกเรานะคะ
อืม
หรือว่าผู้สูงอายุนั่นเองซึ่งพบได้บ่อยมากๆเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องตาแห้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนเลย
อืม ใช่ค่ะจะเกิดได้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเข้าร่วมงานวิจัยอะคะคุณหมอเขาต้องเริ่มต้นยังไงหรือทำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับโครงการวิจัยตรวจตาของเรานะคะที่ได้ขึ้นโชว์ไปเมื่อสักครู่เนี่ยมีวิธีการสมัครเข้าร่วมหลากหลายวิธีเลยตั้งแต่การสแกน
ใช่
QR code จากในประกาศนะคะหรือว่าโทรตามเบอร์ที่ขึ้นไว้เมื่อสักครู่ก็จะเป็นเบอร์ของผู้ช่วยวิจัยค่ะหรือว่าถ้าง่ายที่สุดนะคะตอนนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยว่า
อืม
สนใจเข้าร่วมโครงการวิจัยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยวิจัยติดต่อกลับไป
โอ้ เห็นมีคนสนใจค่อนข้างมากค่ะเขาถามว่าจำเป็นเราต้องเดินทางมาบ่อยไหมคะคุณหมอเนี่ยต้องอยู่ต่างจังหวัดด้วยแล้วก็จะมาทุก6เดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋อสำหรับโครงการวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็โครงการวิจัยนี้นะคะเป็นโครงการวิจัยแบบ ครั้งเดียวค่ะแปลว่าตรวจเป็นครั้งเดียวก็สามารถที่จะได้ผลเลยไม่ได้ต้องมีการตรวจติดตามนะคะก็
อืม โอ้
สำหรับท่านที่อยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาได้แต่ว่าก็จะต้องไม่ได้เป็นโรคเบาหวานนะคะก็สมัครเข้ามาได้ก็มาแค่ครั้งเดียวถ้ามาที่โรงพยาบาลจุฬาทุก6เดือนอันนี้ก็สบายๆเลยยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม อ๋อ ก็คือท่านผู้ชมนี่สามารถส่งเข้ามาทางไลฟ์ตอนนี้ได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปเลยใช่ไหมคุณหมอโอ้ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราได้รับความรู้มากมายเลยค่ะจากอาการตาแห้งการเลือกน้ำตาเทียมแล้วก็วิธีการดูแลนะคะการดูแลทำความสะอาดเปลือกตาสุดท้ายนี้แล้วนะคะเราขอให้คุณหมอเนี่ยช่วยทิ้งท้ายอะไรสักเล็กน้อยค่ะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอบคุณศูนย์ Parkinson ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์รุ่งโรจน์อาจารย์จิรดานะคะแล้วก็คุณพี่วันอนงค์นะคะรวมถึงบุคลากรศูนย์ Parkinson ทุกท่านเลยที่ให้โอกาสได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่ตั้งใจฟังอยู่จนจบและขอบคุณสำหรับความตั้งใจดีนะคะที่อยากที่จะมีสุขภาพตาที่ดีไปด้วยกันก่อนจบในวันนี้ค่ะขอฝากอยู่3สิ่งด้วยกันนะคะก็ข้อแรกค่ะอยากให้ทุกท่านเนี่ยกลับไปแล้วก็สำรวจตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยมีสุขภาพตาเป็นอย่างไรนะคะมีสภาวะ ตาของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะข้อที่1นะคะส่วนข้อที่2ค่ะอยากให้ทุกท่านกลับไปตระหนักและเอาใจใส่ให้มากขึ้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพตาและการถนอมสายตานะคะและข้อสุดท้ายค่ะอยากให้ทุกท่านส่งต่อความรู้ดีๆและทัศนคติดีๆของการอยากดูแลสุขภาพตาเพื่อให้ทุกคนรอบตัวเรามีสุขภาพตาที่ดีไปด้วยกันขอบคุณค่ะ